ปิงคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็ตีกลับขึ้นมาเนาะย่อไปไม่ถึง915 นะคะ
ครับ
ในส่วนของซีรีส์ M
ครับ
ค่ะ ก็ต้องปิดเลยนะเนี่ย
ครับ ก็อาจจะปิดที่บริเวณทุนไปก่อนครับพี่
ค่ะค่ะค่ะ 922 923
ครับ ครับ ครับ
ได้ค่ะ ทีนี้หุ้นที่แนะนำเมื่อเช้าต่อเนื่องในส่วนของทางด้าน VNG
ครับ
ตัวนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อคะ
คือผมก็ยังคิดว่ายังมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 15 กับ 15 บาท 50 อยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่จะย่อลงมาก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไร
ค่ะ
นะครับ โมเมนตัมของการไล่ เบรก
ค่ะ
14 บาท
อืม
30 เมื่อวานเนี่ยยังน่าจะยังดูดีอยู่นะครับ วันนี้จะค้างๆบ้างนะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็น่าจะขยับแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นไปต่อได้นะครับ
ค่ะ ก็ถ้าคุณมีก็ถือต่อไปใช่ไหมคะ
เคยมีถ้ามีก็ถือต่อไปครับที่
ราคาที่มองขนาดไหนคะ ถ้าถือ
15 บาทกับ 15 บาท 50 ครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ค่ะและคำแนะนำตัวอื่นเป็นอย่างไรต่อคะ
ครับ ก็ RML ก็ยังดูโอเคอยู่ถือต่อนะครับ
อ่า อืม
IVL นะครับ รักษาทรงขาขึ้นได้อยู่ถือต่อ
อืม ค่ะ
BLA วันนี้ก็มีการไล่กลับขึ้นมาละถือต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ
อื่นๆ เช่น PYLON นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับก็ถือต่อนะครับ
อ่าโอเค อ่า ก็เป็นหุ้นที่ปิงเคยแนะนำอยู่เนาะ
ครับครับ
กลุ่มนี้ก็ต้องถือต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
คือตลาดมันอย่างที่คุยกันนะครับที่ว่าภาพ sector rotation มันยังดีอยู่ แล้วก็ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรที่น่ากลัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดัชนีมันก็คงหมุนหมุนขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึง
ค่ะ
1,450 กับ 1,470 ได้
อ่าค่ะ
นะครับถ้าภายใต้ข้อมูลณปัจจุบันนะครับ ภาพมันยังค่อนข้างดูโอเค
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
อ่ะ <laughs> ค่ะ ก็มองรอบนี้ IVL ก็มาอันดับหนึ่งนะปิงนะที่ปิงแนะนำมานะ
ก็
ก็ถือต่อไป
วันนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งแสนสถาน
จ้ะ <laughs>
นะครับ ก็คงขึ้นต่อครับพี่
ค่ะค่ะ โอเค โอเค
ครับ
อ่ะคงไม่มีอะไร เดี๋ยวมีอะไรกันต่อเนื่องในช่วงต่อไปกันแล้วกันเนาะปิงเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ปิงก็